ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสากลสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ ทางสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ เพจสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะ ก็ติดตามข่าวสารกันในช่วงเช้านะคะ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีจนถึง เก้านาฬิกานะคะ วันนี้พบกับดิฉันค่ะ เสาวณีย์ ดาโอะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้มาพร้อมกับอาจารย์นะคะ ที่จะมาพูดคุยกันนะคะ สำหรับในส่วนของสถานการณ์ภัยพิบัติตอนนี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าสภาพอากาศในพื้นที่บ้านเราเนี่ยนะคะ ก็มีฝนเข้ามามากขึ้นในระยะนี้นะคะ แจ้งเตือนไปยัง เอ่อ พื้นที่ต่างๆในโซนของ เอ่อ ภาคใต้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนด้วยนะคะ ซึ่งนะคะในส่วนของมอปัตตานีของเราก็นะคะถือว่าเป็นการ เอ่อ เตรียมความพร้อมนะคะ แล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของการ เอ่อ รับมือกับภัยพิบัติที่ เอ่อ อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ วันนี้ต้อนรับนะคะ ด เอ่อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บดินทร์แวลาเต้ค่ะ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ และก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนะคะเกี่ยวกับ เอ่อ สถานการณ์ภัยพิบัตินะคะ เพราะว่ามอของเราเนี่ยนะคะก็มีการ เอ่อ ประชุมมีการตั้งรับในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยเป็นประจำทุกปีนะคะ วันนี้ค่ะอาจารย์คะ ตอนนี้เนี่ยนะคะในส่วนของมอปัตตานีได้ดำเนินการในเรื่องของการประชุมหรือว่าความพร้อมในการ เอ่อ รับมือกับภัยพิบัติยังไงบ้างอาจารย์
ครับ ก็อย่างทุกคนทราบนะฮะอย่างที่ทางคุณสวนีได้ได้เกริ่นนำว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของเรา โดยเฉพาะปลายปีเนี่ยเราก็จะเจอสภาพแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะในช่วงปีหลังเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็จะว่าอาจจะเกิดจากภาวะที่โลกมันเปลี่ยนแปลงที่เราใช้คำว่า global warming
อืม
พอพอร้อนก็ร้อนจัดนะฮะพอเวลาฝนตกก็ตกแบบรุนแรงอะไรเงี้ยโลกเรามันถึงช่วงเวลาหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ละตอนนี้ครับงั้นอย่างไรก็ตามถ้าเราเห็นภาพของปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่ง
ค่ะ
คิดว่าหนักหน่วง
อืม
สำหรับทุกๆคนยังเป็นภาพจำของพวกเราหลายๆคนอยู่อีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นอพอเห็นสภาพที่เราเป็นฝนเริ่มตกมา
อืม
สามสี่วันที่ที่เราเห็นอยู่เผชิญอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราเองก็จะนั่งจะนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ประเด็นแรกเลยผมได้ได้ทบทวนนะและถอดบทเรียนว่าปีที่แล้วเราทำอะไรแล้วตรงไหนที่
อืม อืม ค่ะ อืม
เป็น เป็นประสบความเขาเรียกว่า best practice อาจจะเป็นอาจจะไม่ได้ best หรอกครับแต่ว่าเราทำแล้วคิดว่าดีแล้ว
อืม อา
นะแล้วก็ keep ไว้นะฮะก็เก็บประเด็นนี้ไว้
ค่ะ
และอันไหนที่ยังเป็นข้อจุดบกพร่องอยู่
ค่ะ อืม
ก็อันนี้ก็อีกก้อนหนึ่งดังนั้นพอปีนี้เนี่ยเรามาดูทั้งสองก้อนไอ้ก้อนที่ดีเราจะทำยังไงต่อเติมให้มันดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนอะไรที่มันคิดว่ายังต้องพัฒนาต่อไปอันนี้เราก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นดังนั้น
อืม อืม
เราก็เลย หลังจากได้ถอดบทเรียนเสร็จกับนักศึกษาและก็กับทีมงานศูนย์อาสา
ค่ะ อืม ค่ะ
ศูนย์อาสาสมัครมอปัตตานีนะฮะโดยมีคุณอิสมาแอนะฮะ
อืม
ได้ได้ร่วมกันถอดบทเรียนแล้วเนี่ยนะครับก็เมื่อวานผมก็ได้เชิญทีมงานทุกๆคนมานั่งคุยแบบไม่เป็นทางการนะที่ห้องทำงานผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีหลายหลายส่วนงานตั้งแต่ผอ.กองกายภาพผอ.
อืม
กองพัฒน์ผอ.
ค่ะ
ทรัพย์บริหารทรัพยากร
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตัวแทนนักศึกษาและก็ตลอดจนอะไรนะฮะจากศูนย์อาสาและก็ศูนย์แก้จน
อืม ค่ะ
มานั่งพูดคุยด้วยกันว่าเอ๊ะจากบทจากบทเรียนที่เราได้ได้ถอดมาเนี่ยปีนี้เราจะทำยังไงได้บ้าง
อา ค่ะ
มันก็เลยได้มาได้มาโมเดลสัก
อืม
สองสักสองสามเรื่องที่เราจะมามาขยับกัน
อืม ค่ะ
นะฮะผมว่าสักสามเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือว่าเราต้อง เรื่องของ line of command ก็คือสายการบังคับบัญชาในช่วงวิกฤตเนี่ยมันต้องชัด
ค่ะ อืม ค่ะ
คือถ้าสายบังคับบัญชามันไม่ชัดไม่รู้ว่าใครจะสั่งใครหรือจะไปฟังใคร
อืม ไม่เป็นระบบเนาะอืม
อ่ามันไม่เป็นระบบ
ค่ะ
นะฮะถ้าทีนี้เรามาเซตระบบในในอันแรกเนี่ยก็เลยปีนี้อ่าซึ่งปีที่แล้วเราก็ได้ทำมาแล้วในระดับหนึ่งแต่ว่ามันมีช่องว่างอยู่บางบางส่วนที่เราวิเคราะห์กันดังนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยผมเราก็เลยว่าคนที่บังคับบังคับบัญชาใหญ่ก็คือรองวิทยาเขตปัตตานี
อืม
ซึ่งเป็นเราใช้คำว่าเป็น commander in chief
เออ
ก็คืออยู่บนสุดเลย
ค่ะ
นะครับพร้อมที่จะบัญชาการได้ทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีภายใต้รองวิทยาเขตมันมีอยู่สามขาที่จะต้องดูแล
อื ม
ขาแรกก็คือขาเรื่องของการดูแล ภายในมอ.ปัตตานีทั้ง
ค่ะ อืม
นักศึกษาและก็บุคลากร
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นผมทำหน้าที่ดูแลหลักนะฮะแล้วก็มีรองวิชาการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ด้วยรองมนทิราเพราะว่าเราดูแลนักศึกษาเป็นหลักนะฮะส่วนบุคลากรก็เชิญทางผอมซึ่งเป็นดูแลฝ่ายบริหารทรัพยากร
อืม ค่ะ อืม
นะฮะว่าเราจะ อะไรนะฮะบริหารถ่ายเทข้อมูลกันยังไงระหว่างนักศึกษากับบุคลากร
อืม ค่ะ
อันนี้ชัดเจนว่าทั้งหมดเนี่ยการจัดการภายใน
ค่ะ อืม
จะจะเป็นจะเป็นผมเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ส่วนการช่วยเหลือบุคคลภายนอก
อืม
นะฮะที่เวลาชุมชนได้รับความเดือดร้อนซึ่งมอเราก็ต้องไปช่วยเหลืออยู่แล้วตามปณิธานประโยชน์เพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ยดังนั้นเราได้
ค่ะ อืม
ให้ทางรองเดือนนะฮะรองอรุณีวัน
ค่ะ อืม
เป็นเฮดหลักนะฮะซึ่งมี
ค่ะ
หน่วยงานที่มาร่วมคอยดูแลด้วยเช่นศูนย์อาสาสมัคร
อืม
แล้วก็ศูนย์วิจัยแก้จน
ค่ะ
ซึ่งเขาจะมีเครือข่ายในชุมชนจังหวัดปัตตานีอยู่แล้วว่าชุมชนไหนน้ำท่วมหนักชุมชนไหนที่ยัง
อืม พื้นที่เสี่ยงอืม
พื้นที่เสี่ยงและก็ยังได้รับความช่วยเหลือยังไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็จะมาที่ช่องที่สองเนี่ย
อืม
นะครับส่วนช่องที่สามก็คือช่องเรื่องของการระดมทุน
อืม
ระดมสภาพกำลังที่จะเอามาจะเป็นอาหารแห้งจะเป็นอาหารสดอะไรต่างๆเมื่อถึงเวลาเนี่ยนะฮะก็เราได้ขอช่วยทางผู้ช่วยตักผู้ช่วยรอง
ค่ะ อืม อืม
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์วรัญญาเนี่ยมาช่วยซึ่งปีที่แล้วอาจารย์สามารถระดมทุนจากศิษย์เก่าและก็คนที่มาบริจาคเข้ามาเป็นจำนวนล้านกว่าบาทนะครับอันนี้คือเรารู้สึกว่าถอดบทเรียนจากคราวที่แล้วจากปีที่แล้วเนี่ยก็เลยเอามาวางเป็นโมเดลให้มันชัดขึ้นในปีนี้
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สรุปว่าคือข้างบนสุดมีรองวิทยาเขตและก็ข้างล่างมีสามก้อน
ค่ะ อืม
ดูแลภายในมีผมดูแลสังคมภายนอกก็มีรองอรุณีวัน
ค่ะ ภายนอกอืม ค่ะ
และก็ดูแลเกี่ยวกับการติดต่อเพื่อหารายได้เพื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆก็ผช
อืมค่ะ เป็นอาจารย์ตั๊ก
อาจารย์ตักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะได้ชัดเจนและก็สื่อสารทั้ง
อืม ค่ะ อืม
ที่เป็นสี่สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยมันก็ต้องสื่อสารกันกันทุกคนให้ให้เข้าใจกันนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่เราคุยกันเมื่อวานที่ได้โมเดล
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืมซึ่ง
ประเด็นที่สองก็คือเอ่อเราคุยกันว่าแล้วระดับน้ำเมื่อไหร่จะใช้กันยังไงเราก็ได้วางกันว่าคุยกับทางผอ.ล่าว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เราแบ่งออกเป็นเป็นสามระดับ
ค่ะ
ระดับแรกก็คือระดับเอ่อเอ่อสีเราใช้คำว่าสีเหลือง
อืม ค่ะ
ที่ระดับน้ำแค่เจิ่งนองธรรมดาอย่างในทุกวันนี้เนี่ย
อืมอืม ๆ
ฝนตกหยุดหยุดตกแล้วก็ตกแล้วก็หยุดเนี่ยน้ำไม่ได้ขังขนาดที่มาถึงหัวเข่าอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่ายังเป็นช่วงเวลาแรกช่วงการเฝ้าระวัง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เฝ้าระวัง
นะอันนี้ช่วงเวลาแรกนะครับ
ค่ะ
ช่วงเราใช้ว่าสีเหลือง
ค่ะ
ถ้ามันตกหนักขึ้นกว่าเดิมนะฮะเช่นน้ำระดับเข่าแล้วก็
อืม
การเข้าถึงอาหารเช่นโรงอาหารนี่ผู้ประกอบการไม่สามารถมาประกอบอาหารได้ในโรงอาหารหรือว่าบริเวณใกล้เคียงได้
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นระดับสองด้วยระดับระดับสีส้มเราใช้คำว่าสีส้ม
ค่ะ สีส้มค่ะอืม
แล้วก็การเดินทางไปมาโดยเฉพาะบุคลากรและนักศึกษาที่จะไปเรียนที่จะมาทำงาน
อืม ค่ะก็ลำบากอืม
ลำบากอ่ะอันนั้นถือว่าเป็นสีส้มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็พออันสุดท้ายก็คือสีแดงอันนั้นหนักเลย
สีแดง เออ
นะฮะซึ่งเราภาวนาว่าอย่าให้เกิดทั้งส้มกับแดงเนี่ยก็อย่าเกิดเลยนะแต่ว่าเราต้องมีแผนรองรับสีแดงก็คือแบบหนักจริงๆระดับเอวขึ้นไปแล้วก็ทุกคนก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันทั้งนักศึกษาบุคลากรแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ยเราอยู่ในกระบวนการเป็นผู้ประสบภัยทั้งหมดเลยทุกคน
อืม ใน มอค่ะ
อ่าในมอเราไปไหนไม่ได้เลยอันนี้เราต้องขอความช่วยเหลือจากข้างนอกเข้ามาแล้วดังนั้นนะครับโอเคอันนี้คือสามระดับที่เราวางไว้นะฮะก็ทางผอ.ล่าก็จะจะประสานงานกับผอ.จังหวัดปัตตานีว่าตอนนี้ปัตตานีอยู่ในระดับสีอะไรระหว่างเหลืองส้มและก็แดงนะฮะดูสถานการณ์นะครับอันนั้นคือประเด็นที่สองที่เราคุยกัน
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนประเด็นที่สามก็น่าสนใจต่อเนื่องจากประเด็นที่สองก็คือว่าถ้า
ค่ะ
มันอยู่ในช่วงของสีแดงสีเหลืองล่ะเราจะทำอะไร
อืม ค่ะ
สีส้มอะไรและก็แดงอะไรทั้งนั้นเราไปทีละสีนะฮะถ้าเราเป็นสีเหลืองก่อน
อืม ค่ะ
พอเป็นสีเหลืองเนี่ยเราคิดว่าในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาการให้ข้อมูล
อืม
ให้รับทราบว่าสถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเป็นยังไงบ้างรายงานเป็นระยะ
ดูแลตัวเองเพราะว่าทุกคนสามารถดูแลตัวเองได้ในช่วงเวลาสีเหลืองเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
นะฮะก็ต้องระมัดระวังยังไงนะอย่าไปที่ตรงไหนแล้วก็ต้องยกของที่สำคัญสำคัญเนี่ยไปอยู่ที่สูง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แค่นี้เอง
เพราะว่าล่าสุดย้ายรถมอเตอร์ไซค์
นะฮะก็ ตอนนี้ใช่เราทำแล้วเราย้ายรถมอเตอร์ไซค์นักศึกษาทั้งหมดไปที่ขึ้นที่สูงที่ลาเมสมิแล
อืม ค่ะ อืม
นะฮะตอนนี้ก็เต็มพื้นที่ลาเมสมิแลหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ย้ายแต่ว่าพอเห็นน้ำลดนักศึกษาบางคนก็เอามอเตอร์ไซค์ลงอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกันแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้ก็คืออยู่แค่สีเหลือง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โชคดีนะครับเพราะว่าเราช่วงเวลานี้ถ้าเราสังเกตคุณเสาวณีแล้วก็
อืม
คุณผู้ฟังว่ามันจะมีฝนตกกลางคืนใช่ไหมกลางคืนฝนจะตกพอกลางวันเนี่ยมันจะซา
อืม ตกหนักเลยเออ
แล้วก็มันจะหยุดบ้างโอเคน้ำที่มันรับน้ำมาก็จะได้โอกาสจะได้ไหลออกไประบายไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืมระบายออกไปอืม ค่ะ
โอเคก็คิดว่าในช่วงระยะนี้เนี่ยถ้าเราดูถ้าปริมาณที่เป็นแบบนี้น่าจะอยู่กันแค่สีเหลือง
อืมค่ะ
นะสีเหลืองก็แค่อย่างที่บอกมาตรการก็ทำแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทุกคนต้องระมัดระวังและก็พยากรณ์ต้องประสานงานกับทางอาจารย์สมพรว่าแล้ว
ค่ะ อืม
อนาคตจะเป็นยังไง
อืม
แล้วถ้ามันเหลืองเข้มๆหน่อย
อืม
เราต้องสู่ขั้นของการเตรียมการและเช่น
อืม
ต้องเตรียมไปหาอุปกรณ์เครื่องครัวต้องเตรียมเรื่องคนเตรียมกระสอบทรายต้องเตรียมเรื่อง
อืม กระสอบทรายด้วย <chuckles> ค่ะ อืม
อะไรอีกฮะ
อืม
เรื่องเรื่องรถราที่จะไปช่วยเรื่องชูชีพ
อืม ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็ต้องเตรียมแล้ว
อืม ค่ะ
ต้องลองดูสถานการณ์
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเป่านกหวีดกันถ้าสมมุติว่าดูสถานการณ์แล้วเออมันจะเข้าแดงแล้วนะ
อืม อา
อ่ามันต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเข้าสู่
ค่ะ อืม
สีแดงอ่าไม่ใช่สีแดงสีส้ม
ค่ะ
โอเค
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนักศึกษาเปิดเทอมแล้วใช่ไหมอาจารย์
ตอนนี้เปิดเทอมแล้วนะฮะเปิดเทอมได้สัปดาห์จังหวะพอดีเลยช่วงช่วงนี้นะครับ
อืมจังหวะพอดีเลย <chuckles> ค่ะ
ครับ
อืม ก็ ก็ต้องนะคะ มีการเตรียมความพร้อมนะคะ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ ก็คือเรามีการถอดบทเรียนนะคะที่ผ่านมา
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือถือว่าหนักมากอาจารย์ เพราะว่าน้ำมาเร็วมากนะคะแต่ว่าปีนี้นะคะ
โอ้หนักเลย ครับ
ก็ดูแล้วเนี่ยนะคะ ก็เหมือนตกหยุด ตกหยุดประมาณนี้นะคะ
เออ
ก็เลยมีการระบายเร็วขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ เอ่อ ก็คือเมื่อสักครู่เป็น เป็นแผนการรับมือถูกไหมคะอาจารย์
ครับ
ที่ ที่ทาง มอ ได้วางไว้นะคะ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ วิเคราะห์เนี่ย อาจารย์ก็วิเคราะห์แล้วว่าอาจจะแบบว่าไม่ ไม่หนักเท่าเหมือนปีที่ผ่านมาใช่ไหมอาจารย์
เท่าที่ติดตามดูนะฮะว่ามันก็ไม่หนักเพราะว่าอย่างเมื่อวานเห็นว่าตกหนักอยู่โซนภาคใต้ตอนบนแถวสุราษฎร์แถวนคร
เออเท่าติดตามดูเนาะ อืม ค่ะ อืม เออนคร
นะฮะแต่ว่าเห็นว่าความกดอากาศต่ำ
ค่ะ
จะจะกดลงมาอีกมาสู่มาสู่ภาคใต้ตอนล่างก็ลองดูในวันสองวันนี้นะครับว่ามันจะหนักขึ้นกว่าเดิม
อืม ค่ะ เออต้องรอดู ค่ะ ค่ะ
กว่าสองวันที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ
อืม ก็คือตอนนี้การเรียนการสอนก็ยังคงเรียนปกติ
ยังคงปกตินะครับเพราะว่าสถานการณ์สีเหลืองเนี่ย
อา ค่ะ
ทุกอย่างยังเดินปกติอยู่ครับแค่ต้องระมัดระวังแค่นั้นเองครับ
ปกติอืม ค่ะ ค่ะ ทีนี้ในส่วนของนักศึกษาเนี่ย อาจารย์ได้มีการประสานไปยัง เอ่อ ในส่วนของสโมสรนักศึกษาก็ดีเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการรับมือภัยพิบัติยังไงบ้างคะอาจารย์
โอ้อันนี้การถอดบทเรียนวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราเชิญนักศึกษาทั้งองค์การสภาชมรมองค์การ
อืมค่ะ ค่ะ
สโมสรนักศึกษาทั้งแปดคณะมาถอดบทเรียน
อืม ค่ะ
และก็ให้ทุกคนอยู่ในโหมด standby
ค่ะ
ณขณะนี้ทั้งนั้นนักศึกษาทุกคนเนี่ยอยู่ในโหมด standby เรียบร้อยแล้วแล้วก็นักศึกษาบางคนยังบอกว่า
อืม ค่ะ
เฮ้ยอยากจะออกไปช่วยเหลือแบบนั่งเรือแล้วก็ใส่ชูชีพไปช่วยข้างนอกคือนี่คือความเป็นนักศึกษามอเรา
อืม เป็นจิตอาสาอืม ค่ะ
ฟังแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจบอกว่านักศึกษายังก่อนนะเวลายังมาไม่ถึง
ค่ะ <chuckles>
นะรอให้มันขึ้นระดับสีส้มก่อนนะตอนนี้ก็แค่ standby ก่อนนะฮะ
เออ ค่ะเออสแตนด์บายก่อนแต่ว่าได้ประสานไปยัง
ครับ
เอ่อ องค์การนักศึกษา แล้วก็สโมสรนักศึกษาใช่ไหม
ทุกส่วนแล้วนะฮะตอนนี้เขารับทราบใช่ครับทุกคณะเลยวันนั้นเรามาประชุมเกือบสองชั่วโมงอยู่เรามาถอดบทเรียนแล้วก็เตรียมตัวสำหรับในคราวหน้าครับ
ทุกทุกคณะเลย ค่ะ อื ม ค่ะ จุดที่เราต้องมีการแก้ไขเป็นพิเศษในปีนี้ ถ้าเกิดน้ำมันมาแบบเหมือนปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้อง ต้องมีอะไรบ้างคะที่ต้องแก้ไขอันดับแรกเลยอาจารย์
เอออย่างที่บอกตะกี้ อันแรกเลยเรื่องของ
อืม
line of command ต้องให้ชัดนะคราวที่แล้วบางทีมันยังไม่ชัดการสื่อสารเอ๊ะใครจะเป็นคนสั่งใคร
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยมันดูเหมือนยาก
อืม ค่ะ
มันดูเหมือนจะชัดแต่ว่ายังยังไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นเราก็เลยปีนี้บอกว่าโอเคทั้งนั้นเราสร้าง
อา ค่ะ
line of command ให้มันชัด
อืม
อันที่สองเรื่องของการ สื่อสารระหว่าง
ค่ะ
ทั้งนักศึกษาและก็บุคลากร
ค่ะ
ก็ยังไม่ชัดก็คราวที่แล้วคล้ายกับว่าเราอาจจะยัง
อืม
ทำนักดูแลนักศึกษา
อืม ค่ะ
เป็นหลักแล้วก็บังเอิญรู้สึกว่า ลืมประเด็นที่ว่าเรามีบุคลากรเรามีครอบครัวในมหาวิทยาลัยก็เยอะเราก็บอกเฮ้ยเราก็ช่วยนักศึกษาแต่ว่าทำไมเราไม่ดึงบุคลากรเข้ามาร่วมกระบวนการในตรงนี้ด้วยในการดูแลเขาดังนั้นปีนี้เราก็ชวนอย่างผอ.มอเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ซึ่งดูแลฝ่ายบริหารทรัพย์สินดูแล เอช อาร์ ของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
มารับรู้ตั้งแต่เบื้องต้นเราก็เลยบอกว่าปีนี้ตะกี้ได้เมื่อวานก็ได้บอกกับทีมงานแล้วว่าเราจะมีการ
อืม ค่ะ
สำรวจ
อืม
ความถ้าสมมติว่าขึ้นมาสีส้มเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะ
ค่ะ
เราจะทำแบบสำรวจยิง คิว อาร์ code อันเดียว
อืม
ส่งให้นักศึกษาและก็บุคลากรปีที่แล้วเนี่ยคณะก็ทำคณะก็สำรวจกองพัฒนานักศึกษาก็สำรวจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปไปมามาก็ฝ่าย เอช อาร์ สุดท้ายก็มาสำรวจข้อมูลมันอีรุงตุงนางหมดเลย
เออ มันสะเปะสะปะไปอืม
อ่าข้อมูลมันชนกันมันไม่สอดคล้องกันบอกว่าอะละปีนี้
ค่ะ เออ
เราคณะไม่ต้องทำ
ตั้งเป็น อืม
นะฮะก็ กองพัฒจะดูแลทั้งหมดนะฮะดูแลระบบและก็ฝ่าย
ค่ะ อืม
เอช อาร์ ก็ดูแลบุคคลนักดูแลบุคลากร
ค่ะ อา ค่ะ
นะเราเราทำฐานข้อมูลชุดเดียวกัน
อืม
Google Form อันเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าบุคลากรก็ยิงแล้วก็มันจะไปกล่องของบุคลากร นักศึกษาก็กล่องนักศึกษาไป
อืม ค่ะ
คณะหน่วยงานเอา คิว อาร์ code นี้ไปประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาได้รับทราบว่าช่วย
ค่ะ
ช่วยทำให้หน่อย แค่นั้นเองน่าจะเพียงพอ
อืมค่ะ อืม
อ่านะอันนี้อันนี้คือบทเรียนที่เราได้ได้ได้ทำปีที่แล้วเราเห็น
ค่ะ ที่ ที่ที่ต้องแก้นะคะปีนี้อืมค่ะ
ที่ต้องแก้หลักๆนะครับใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเราจะได้ไม่ต้อง เอ่อ เสียเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ข้อมูลก็จะได้ไม่ต้องสับสนนะคะเออถ้าเกิดเราตั้งเป็นศูนย์กลางเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ไปขยายส่งต่อนะคะไปในส่วนของต่างๆนะคะ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ก็ถือว่านะคะ ปีนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์น้ำนะคะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็วันนี้ก็น่าจะตกทั้งวัน แต่ว่านะคะ การระบายน้ำก็อาจจะดีขึ้น
อืม
เพราะว่ามีการตกแบบไม่ได้ตกแบบไม่หยุดเออ
ตลอดและก็ตกหนักขณะนั้นเออครับ
ใช่ค่ะก็คือก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ มอ.ปัตตานีของเราก็พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ เพราะว่าตอนนี้ประสานไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรปภ.
ใช่ครับ
เอ่อ กองกายอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าตอนนี้อย่างทีมกองกายภาพนี่ alert มาก alert กว่าสิ่งที่เราเขาทำก่อนหน้าสิ่งที่เราจะคุยเมื่อวานด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ อืมเขาเขาเตรียมก่อนแล้ว
เขาเตรียมมาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนหน้าเลยไปบรรจุกระสอบทราย
อื ม ค่ะอืม
ไปทำนู่นเชิญรปภทุกคนมานั่งพูดคุยกันอันนี้เราก็อยู่ในโหมดของ
ค่ะ ค่ะ
alert อยู่แล้วนะฮะ
อื มค่ะ
ส่วนในส่วนในศูนย์อาสาของเราอย่างเมื่อเดือน
อืมเป็นไงบ้างอาจารย์
เมื่อเดือนถ้าถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสักเดือนสิงหาปีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ได้มีการจัดอบรมช่วยเหลือภาวะอะไรนะน้ำท่วม
อืม
หนักนะฮะที่เราแบบอบรมจิตอาสาโดยมีนักศึกษาและก็จิตอาสาเครือข่ายจิตอาสาทั้งหมด
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
เราไปอบรมประมาณสองวันนะพยายามไต่เชือกแล้วก็ขึ้นเรืออะไรต่างๆเราจะช่วยเหลือกันยังไงอันนี้เราก็อยู่ในโหมด
อืม อืม ค่ะ
standby ได้เช่นเดียวกัน
อืมค่ะก็
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดประเมินแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ได้อาจารย์ ตอนนี้พร้อม
คือความพร้อมฟังดูปีนี้น่าจะอืมผมว่าถ้าร้อยเนี่ยอาจจะดูเกินเกินไปหน่อยนะเต
<chuckles> เวอร์ไปนะ
เซว่าสักสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ในอยู่ในโหมด
อา แปดสิบนะคะ ก็พร้อมแล้ว
ทุกคนอยู่ในโหมด standby อยู่ในโหมด
ค่ะ
alert ก่อนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ก็นะคะ ก็ถือว่านะคะ เอ่อ ได้มีการถอดบทเรียนไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการ เอ่อ วางแผนกันไปทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบไปเรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ ช่วงท้ายค่ะ อยากจะให้อาจารย์ได้สรุปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อสื่อสารไปยังบุคลากรที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ที่อยู่ใน มอ.ปัตตานีของเรานะคะ ที่เป็นทั้งบุคลากรนักศึกษานะคะ เป็นในเรื่องของการรับมือภัยพิบัตินะคะ
อืม
เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ
โอเค
สักนิดนึงค่ะอาจารย์
โอเคครับ
ค่ะ
um, my dear fellows, you know, lecturers and students, um, as you have seen that uh, in, in, in this week, you know, this week and last two weeks, uh, Uh, we have seen uh, the situation of, of raining, of flooding coming to our area, especially in, on, in our campus. So we have to be alert on this. And yesterday we uh, had a conference, not, not really a conference, but you know, uh, talking uh, to find certain solution, uh, how to deal with uh, flooding situation if the, the flooding happening in our area and the surrounding of P S U campus. Um, so we have, uh, we have, a, we, we have come to a certain conclusion that uh, uh, I myself will deal with, will deal with you know, all any uh, you know, situation happening on campus, you know, dealing with students, uh, dealing with, you know, uh, staff members who are, you know, not only from Thailand, but also from, uh, from, from uh, you know, you are foreigners, you know, you are teaching or you are studying, whatever function you are right now. So uh, we try to uh, deal with all students and staff members. And it, the, se- the second point is that we have to deal with how to help, you know, our, you know, communities sur- uh, surrounding P S U, you know, because uh, as you know that every year that our, uh, our student we and our staff members, we have to go and reach out to, uh, to help their difficulties in, in the flooding situation. So this group, we, they have to be alert as well. We have to find certain budget and equipment in, for example, you know, uh, you know, life jacket and, and stuff and, and boats. So in terms of we have, uh, you know, come to a certain point of flooding. And, uh, and, and the third one is that we, we, we have to be alert for, you know, uh, raise uh, funding donation from our alumni, from our communities and abroad, and, you know, not even not only from Thailand, but abroad who want to help us if we encounter with, you know, serious difficulties. So uh, right now we, we have, we have divided our flooding situation into three parts. The first part is that mm, uh, we, we call uh, yellow, uh, yellow situation, which is right now we are in yellow situation, which is not really hard. Uh, we have to be aware if it coming, uh, we have to get our, for example, motorcycle and sometimes our cars to be in higher, uh, uh, place, uh, to be aware, and we have to listen to the, uh, weather foreca-, uh, uh, forecast. And the second, the, the, sec-, the second part is that if the we call orange situation, which is even harder than now, harder than yellow. It means that the flooding situation coming to our knee level, and then we have to open our kitchen in order to help our students, in, in order to help our staff members who, uh, meet difficulties to find their foods in, in their daily life. So we have to, we have to be function and help them in, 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 in a certain ways. So that's the, the, the second situation that we did last year, and, uh, we, we have, uh, we have our what we call lesson learned what we did last year, and then hopefully, inshallah, this year we can make it better for to, to, to deal with the situation.
And the, and the third le- le- uh, level is that we call red level. Red level means that the flooding comes to our, our neck or something, and all of us, we are in, under the same situation that we need help from other area coming to help us in, in the area, in under the under under the un, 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 under the, uh, the stage of help me please, because we all of us, we cannot help each other, and then we can, you know, bear our, our hand and help, you know, helping hand from other communities coming to help our, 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 our community in this area.
อืม
So that's it, the, the situation that I would like I would like to convey and, and, and send a message to all of our foreigners, you know, not only students but also staff members. Uh, to, we, we have to be aware of the, our the current flooding situation. Thank you.
ค่ะ ก็นะคะขอบคุณนะคะอาจารย์ที่ได้สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะคะที่เราจะได้ในส่วนของการรองรับนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะในมอปัตตานีของเราไม่ใช่แค่มีคนไทยเท่านั้นนะแต่ว่ามีคนต่างชาตินะคะที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะก็วันนี้นะคะได้พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเตรียมความพร้อมนะคะเราก็พร้อมที่จะรับมือนะคะกับภัยพิบัตินะคะแล้วก็รวมถึงสถานีวิทยุมอปัตตานีของเราก็จะมีการรายงานอัปเดตนะคะในส่วนของสถานการณ์น้ำนะคะในปัจจุบันล่าสุดนะคะทางเพจได้นะคะซึ่งวันนี้ขอบคุณดรบดินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบดินทร์แวลาเตะนะคะรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีค่ะที่มาร่วมรายการกับเรานะคะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งนะคะติดตามรายการของเราได้นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีจนถึง เก้านาฬิกานะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดินทางปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานักค้นคว้านักวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ ใต้เรืองปราชญ์วิชาสู่สากล